อันดับต่อไปเป็นการแสดงธรรมเทศนา มงคลที่ สิบสี่ นะคะ การงานไม่อากูลคั่งค้าง แสดงธรรมโดยพระมหาบุญเจิด กุสลจิตโต ขอเรียนเชิญเจ้าภาพประจำมงคล เรือโทหญิงตรีวิทย์เทียนทอง กลุ่มนักศึกษาอภิธรรมบ้านสวนเจริญนคร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมันติณ บัดนี้ จักได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาในมงคลกถาที่สิบสี่ อันเป็นศาสนธรรมคำสอนแห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีคุณโยม เรือโทหญิงตรีวิทย์เทียนทอง พร้อมกับคณะกลุ่มนักศึกษา พระอภิธรรมบ้านสวนเจริญนคร เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อวิริยะความภาคเพียร และเพื่อสำเร็จธรรมัสสวนานิสงส์แก่ท่านพุทธบริษัท ผู้มีความสนใจใฝ่ในธรรมทั้งหลาย ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพระบาลีที่ยกมาณเบื้องต้นว่า อนากุลาจกรรมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ความว่าการงานอันไม่อากูลเป็นมงคลอันสูงสุด ก่อนอื่นก็ขอ อนุโมทนากับคุณโยมเจ้าภาพ ตลอดจนถึงคณะ อุบาสกอุบาสิกาทุกๆท่านวันนี้อาจจะมี เหตุการณ์ผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะแต่ ทุกๆอย่างก็สามารถที่จะ แก้ไขกันได้นะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะวางจิตวางใจไว้อย่างไรนะ อาตมาเชื่อว่าโยมอุบาสกอุบาสิกทุกๆท่าน ในสถานที่นี้เป็นผู้ที่มีใจดีอยู่แล้วนะ ซึ่งจะสังเกตได้จากการที่ มีการปรารภเหตุแล้วก็มีการชักชวนกันประกอบกุศล ชักชวนกันสร้างสรรค์คุณความดีนะ ช่วงนี้ก็ผ่านไปแล้ว สิบสองกันอาตมามาบรรยายกันที่สิบสี่ก่อนเนาะ เหตุของความเจริญ เหตุของความเจริญที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ในอดีต ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านกล่าวว่าสามารถที่จะเชื่อมโยงติดต่อกันได้ นะเมื่อเราศึกษาได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะสามารถเชื่อมโยงติดต่อกันได้ คล้ายๆกับต้นไม้ที่มีทรงมีระเบียบที่ดี สามารถที่จะโหนหากันได้ นะ องค์ที่มาแสดงธรรมก็จะมีหลากหลายหลากหลายมีทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็นักศึกษาด้วยกัน ก็จะได้หลากหลายอรรถรสนะ การที่บุคคลคนหนึ่งปรารภเหตุบุญแล้วเริ่มทำกิจโยม ซึ่ง ได้รับประโยชน์ทั้งตนเองและบุคคลอื่นๆท่านกล่าวว่าการฟังธรรมนั้น เกิดขึ้นได้ยากนะ เพราะต้องอาศัยเหตุทั้งสองฝ่าย คือทั้งผู้แสดงและก็ผู้ฟัง ในอดีตเราจะสังเกตได้ว่าประชาชนส่วนใหญ่นิยมฟังธรรมตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาลมาแล้วนิยมฟังธรรม แต่พอวันเวลาผ่านไปมาจนถึงปัจจุบัน การฟังธรรมมีน้อยโยม การฟังธรรมมีน้อยก็เป็นเหตุให้ ผู้คนต่างๆตั้งอยู่ในความประมาทบ้าง จะเนื่องด้วยเป็นเพราะผู้แสดงก็หายากด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านกล่าวว่าต้องอาศัยความพร้อมหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นในฝ่ายของญาติโยม ที่จะมีภาระหน้าที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินสิ่งแวดล้อมต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านกล่าวว่า สามารถที่จะฉุดให้เราไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมไม่มีโอกาสได้ทำบุญได้ แต่ในวันนี้ทุกๆท่าน ได้เดินผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆเหล่านี้มาได้ แสดงว่าทุกๆท่านก็เห็นประโยชน์ในการฟังธรรม เหมือนกันกับเหล่าเทพเทวดาเทพธิดา ในครั้งพุทธกาลที่เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อฟังมงคลปัญหาจากพระโอษฐ์ อาตมาภาพเองก็ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนหลายๆท่านที่นั่งอยู่ในสถานที่นี้ จะมีใครบ้างหรือเปล่าที่เคยอยู่ในเคยร่วมอยู่ในสถานการณ์วันนั้นนะ อาจจะ เคยเป็นเทพนะ แล้วก็กลับชาติมาเกิดมาประกอบกุศลความงามความดี ในโลกมนุษย์อีกครั้งถ้ามีก็ช่วย แนะนำบอกกันด้วยเนาะนะเผื่ออาตมาภาพจะได้ร่วมอนุโมทนากับญาติโยมด้วย เคยมีคำกล่าวที่ว่า ต้นไม้ ต้องการแสงแดดเพื่อปรุงอาหาร ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ให้เจริญเติบโตงอกงามฉันใด มนุษย์ต้องการแสงธรรมเพื่อนำทางชีวิตฉันนั้น ดังนั้น การอยู่อย่างชาวพุทธที่พัฒนานั้นจะตื่นตัวในการพัฒนาตน และพัฒนางาน เห็นคุณค่าของงานเห็นปัญหา สิ่งที่ควรพัฒนาคืออะไร คนบางคน เข้าใจความหมายคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคลาดเคลื่อน เข้าใจว่าคำสอนของพุทธองค์สอนให้เฉื่อยชา คร่ำครึล้าหลังไม่ทันสมัย อาจจะมีคำสอนที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของสันโดษแต่นั่นหมายถึง วิธีการวางใจวิธีความพอใจตามสถานภาพ ตามฐานะของตน แต่ท่านกล่าวว่าให้เร่งขวนขวาย ทำกิจหน้าที่ด้วยความเพียร การงานชื่อว่าเป็นหลักสำคัญในการดำรงชีวิตในการครองเรือน เพราะการงาน เป็นเหตุให้ได้ทรัพย์ ปัจจุบันหลายต่อหลายคนโยมประสบกับความเศร้าโศก ผิดหวังและเสียใจ ฆ่าตัวตายไปก็มาก นะ ยิ่งในสถานที่ใดมีการ แข่งขันกันสูงนะค่าเลี้ยงชีพสูงเกิดความเครียดนะตกงานบ้างก็ หาหนทางไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายก็มีเป็นมากเราก็ได้ยินกันเยอะ สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็น เด็กนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ขาย ตลอดจนถึงนักธุรกิจที่กล่าวว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นถ้าหากเราถ้าหากว่าเราไม่ฉลาด ในกิจหน้าที่ของตนที่ตนเองจะต้องทำ เพราะมันเป็นหน้าที่หลักไม่ใช่แค่ญาติโยมเท่านั้นโยม แม้แต่บรรดาพระภิกษุสามเณรเองก็เหมือนกัน ถ้าหากทำงานโดยไม่มีการวางแผน ก็จะทำให้เกิดความผิดพลาด ความผิดพลาดความพลั้งพลาดนั่นแหละมันเป็นเหตุให้เสียโอกาส นำมาซึ่งความเศร้าโศกจนไปถึงการฆ่าตัวตายได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น มงคลข้อนี้ข้อที่ว่าการงานอันไม่อากูล จึงนับว่าเป็นมงคลที่มีความสำคัญมากอีกมงคลหนึ่งเช่นกัน ที่ใครก็ตามเมื่อนำไปใช้แล้ว ก็จะมีความสำเร็จเจริญงอกงามในการงาน เพราะว่าถ้าเราไม่มีอุบายวิธีการ การงานของเราก็จะเสียหาย มาลองตรองดูกันว่า เวลาที่เราทำงานแล้ว รู้สึกเหนื่อยมากวุ่นวาย สับสนต้องขวนขวายมาก เสร็จแล้วการงานก็ไม่เป็นดังหวัง ไม่เรียบร้อยไม่ราบเรียบมันเป็นเพราะอะไร หลักการทั้งกล่าวว่าการประกอบการงานให้ประสบความสำเร็จเราต้องมี พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้เมื่อหลายพันปีก่อน ทรงแสดงลักษณะการงานที่อากูลก็คือ มีลักษณะที่วุ่นวายนะลักษณะที่วุ่นวายสับสนไม่เรียบร้อย คั่งค้าง เหมือนที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันว่าดินพอกหางหมูอย่าง เวลาที่คนมีประสบการณ์ ประสบความสำเร็จเห็นบุคคลนั้นๆทำหน้าที่การงานแล้ว รู้สึกเหนื่อยแทนโยมนะมีลักษณะอย่างนั้นเลย ส่วนประการที่สองการงานอันไม่อากูลมีลักษณะโดยในตรงกันข้ามอยู่ หมายถึงวิธีการทำงานของบุคคลที่ประกอบด้วยหนึ่ง การรู้เวลาที่ควรทำหรือไม่ควรทำ สอง ทำอย่างเหมาะสม เช่นในสถานที่ที่มี ผู้คนพลุกพล่านนะ ก็มีการประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเป็นต้นหรือในสถานที่ที่มีพื้นดินอุดมสมบูรณ์ก็ประกอบอาชีพเกี่ยวกับ การปลูกผักปลูก สวน ประการที่สาม ไม่เกียจค้าน ไม่เกียจค้านเป็นยังไงเขาบอกว่า ไม่ใช่เป็นคนที่มักอ้าง อ้างว่าตอนนี้มันยังร้อนวันนี้ยังเช้าอยู่ หิวเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินมักอ้าง ประการที่สี่ขยันหมั่นเพียร มีความใส่ใจ ไม่ทำแบบขอไปที ประการที่ห้าไม่ทำให้งานเสียหายพยายามทำให้ดีที่สุดมีความเคารพในงาน นอกจากนั้นพระพุทธองค์ทรงตรัสความถึงพร้อมสี่อย่าง อันทำให้การงานของเรานั้นสำเร็จก็คือ อุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร สองอารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษารู้จักวิธีการใช้จ่ายทรัพย์ ประการที่สาม กัลยาณมิตรตามีมิตรที่ดีคอยแนะนำคอยตักเตือน คอยช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆสมาชีวิตา เป็นอยู่ให้เหมาะสมกับฐานะของตน สรุปก็คืออุอากาสะที่เรามักจะได้ยินได้ฟังหัวใจของเศรษฐี ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตตามความเหมาะสม สี่ประการนี้ท่านกล่าวว่าคือเครื่องชี้วัดความสำเร็จ ถ้าหากทำงานอยู่ในหลักเกณฑ์นี้แล้ว การงานก็จะไม่อากูล นะ ก็จะขอยกอุทาหรณ์บุคคลที่เกี่ยวกับบุคคลที่รู้จักโอกาส อาตมาได้ยินได้ฟังมาว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งถ้าเป็นสำนวนเก่าก็จะได้ยินว่ากทาชายนายหนึ่ง สำนวนของโบราณอาจารย์แต่ในเรื่องนี้เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันอาตมาก็จะใช้ คำเรียกขานว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งก็แล้วกัน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคนี้ เด็กหนุ่มคนนี้เกิดมาในตระกูลของลูกชาวนาโยม แล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน ตามกำลังของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ในขณะที่ศึกษาเล่าเรียนไปนั้น การดำเนินชีวิตก็มีความเกี่ยวข้องกับผู้คนต่างๆก็มีการเห็น วันหนึ่ง ก็มีความคิดขึ้นมาว่าทำไมบุคคลหลายๆคนที่ตัวเองเกี่ยวข้อง เกิดความ เจ็บป่วยนะ แล้วก็เพื่อนๆแม้แต่พ่อแม่น้องๆก็เจ็บป่วยและอาการเจ็บป่วยนั้นๆเกิดขึ้นจากการบริโภคอาหาร การบริโภคอาหารที่มีสารเคมีตกค้างอยู่ในพืชต่างๆหลายๆคนที่รู้จักเรียนจบมาแล้วทำงานได้เพียงไม่กี่ปี กำลังจะไปได้ดีก็ดันมาเจ็บป่วย การงานก็หยุดชะงักเพราะโรครุมเร้า การได้ประสบกับเหตุการณ์แบบนี้นะจึงเป็นเหตุให้เกิด อุดมการณ์ในใจลึกๆนะ หรือเรียกว่าวัตถุประสงค์ก็ คงจะพอได้ ทำให้แกเองเนี่ยอยากจะกลับไปทำเกษตรธรรมชาติ หลังจากที่รับปริญญาแล้วนะ การเห็นของแกทำให้แกได้ระลึกนะ ทำให้อยากทำงานที่ฉีกแนวไปจากวิธีการทำงานเดิมๆของพ่อแม่ พ่อแม่เคยทำงานประเภทแบบ ใช้สารเคมีนะ แม้จะถูกคัดค้านอยู่บ้างหลังจากที่เรียนจบไปแล้วได้ขอแบ่งพื้นที่นะบางส่วน จากครอบครัวเพื่อทำงานตามที่ตั้งใจคือปลูกผักปลอดสารพิษ มาดูกันว่าเด็กหนุ่มคนนี้ใช้หลักคิดอย่างไร ประการที่หนึ่ง โอกาสอย่าง โอกาสแกใช้โอกาสว่าในยุคนี้ในยุคที่ผู้คนต่างๆเริ่มตื่นตัว ตื่นตัวในเรื่องของการรักษาสุขภาพที่มีมากขึ้น เป็นปัจจัยภายนอก ส่วนปัจจัยภายในก็คือ ตัวแกเองเนี่ย มีความฉันทะนะมีฉันทะพอใจที่อยากจะประกอบกิจที่อย่างเนี้ยเป็นทุนอยู่แล้ว เมื่อมีฉันทะมีความพอใจแล้วนะ เวลาที่ได้ลงมือทำงาน ความภาคเพียรที่เราเรียกกันว่าวิริยะก็เกิดขึ้นตามมา ในขณะที่ภาคเพียรทำงานอยู่นั้น เมื่อมีจิตจดจ่อทำเสร็จไปทีละขั้นละตอน ตามความมุ่งมั่นและมีความเคารพในงานไม่ทำแบบขอไปที มีการใส่ใจในเนื้องานคอยพิจารณาส่วนที่บกพร่อง เก็บข้อมูลทำไปตามลำดับ เป็นระยะระยะทุกๆครั้งที่มีการลงมือเพาะปลูก มีการตั้งใจไว้ดีโยม ตั้งใจว่าขอให้ผู้ที่บริโภค ที่สิ่งที่ตัวเองได้ทำขึ้นมาเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ไม่ได้ตั้งใจ ตั้งความ ไม่ได้ตั้งความปรารถนาเป้าหมายไปที่ผลกำไรหรือเงินทอง แต่ตั้งเป้าหมายไปที่ขอให้งานออกมาดีขอให้สุขภาพของผู้บริโภคดีเท่านั้นเอง ต่อมาไม่นานระบบพื้นที่เข้าสู่ ความเป็นธรรมชาติมากขึ้น ผลผลิตที่มีคุณภาพทุกๆครั้งที่ออกมา ประกอบกับการสื่อสารในยุคนี้นะสื่อสารกันได้ดี ผลผลิตจึงไปสู่ตลาดผู้บริโภคได้สะดวกกันมากขึ้น ตัวแกเองก็มีความสุขกับงานนะฐานะก็มั่นคง อยากจะหาเวลาว่างไปช่วยงานส่วนรวมก็สะดวก อยากจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ไม่ติดขัด ใช้วิธีคิดใช้เรื่องดีงาม นะ หรือเป้าหมายชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นตัวกำหนด ในการดำเนินชีวิตของตนเองเหมือนกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ นั่งฟังธรรมอยู่ในสถานที่นี้นี่แหละ สรุปความว่า การงานอันไม่อากูลที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้เป็นมงคลอันสูงสุด เพราะมีลักษณะไม่สับสนวุ่นวาย เรียบร้อยไม่คั่งค้าง และเป็นเหตุให้ได้ทรัพย์ ขึ้นชื่อว่าการงานท่านกล่าวว่าก็ต้องมีปัญหาบ้างนะ ทั้งจากตัวงาน และคนร่วมงาน พอมีประสบการณ์ก็จะมีการวางแผนนะใช้ประสบการณ์ปัญหานั่นแหละ เป็นตัวเทียบเคียงวางแผนจัดลำดับ รู้จักรอในส่วนที่ควรรอ รู้จักทำเลยในส่วนที่ควรทำเลยไม่ใช่อะไรก็จะทำลุยไปทั้งหมด โดยที่ไม่รอระยะเวลางาน ที่มันจำเป็นจะต้องใช้ระยะเวลาในการทิ้งช่วง เพื่อให้งานผ่านไปได้ รวมความว่าการงานนี้จะไม่อากูลได้ต้อง ดูโอกาส ตั้งใจทำและลงมือทำ เมื่อทำครบทั้งสามอย่างนี้ งานของเราย่อมสำเร็จตามความต้องการแน่นอน เทศนาปริโยสาเนในที่สิ้นสุดลงแห่งพระธรรมเทศนา ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยอันประเสริฐ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม และบรรลุสันติสุข อันเป็นจุดมุ่งหมายหลักของชาวพุทธ จงมีแก่ ท่านโยมคุณโยมเจ้าภาพ เรือโทหญิงตรีวิทย์เทียนทอง และคณะกลุ่มนักศึกษาพระอภิธรรมบ้านสวนเจริญนคร ตลอดจนถึงสาธุชนทั้งหลายผู้สดับมงคลกถานี้ ดำเนินความตามพระบาลีและอรรถกถามา ก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ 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 ขออาราธนาพระคุณเจ้า พระมหาบุญเจิด กุสลจิตโต รับการถวายเครื่องไทยธรรมจากเจ้าภาพประจำมงคลด้วยค่ะ